สวัสดีครับสวัสดีครับ ลูกเกษตร สองพันยี่สิบ นะครับ วันนี้หลังจากไปเก็บผัก เก็บถั่ว เก็บพริกมาแล้วนะครับ เราก็มาดูไก่เราเหมือนเดิมนะครับ ลงมา วันนี้ฝนตกทั้งวันครับ เพิ่งหยุดเนี่ยครับ เพิ่งหยุด ทั้งวันทั้งคืนเลย เย็นชุ่มฉ่ำ ลำไยเราก็ได้กินน้ำอิ่มเลยครับ ลำไย ลำไยเราได้ปุ๋ยแล้วนะครับ เพิ่งใส่ปุ๋ยไป ปุ๋ยแล้วก็ฝนก็ตกมาใส่พอดีเลยครับ อากาศก็จะช่วงเย็นๆนะครับ ห้าโมง ก็จะเย็นๆสบายๆครับ แล้วก็มาดูน้องไก่เรา น้องไก่เราบางตัวก็จะดูเหงาๆหน่อยนะครับ เพราะไก่มันโดนฝนครับ ไก่โดนฝน ก็จะดูแบบเหงาๆนิดนึง ไก่ บางตัวก็สดชื่นดีครับ บางตัวสดชื่นมาก บางตัวก็จะดูเหงาๆหน่อยครับ จะเหงาๆหน่อย เราก็จะติดไฟไว้ให้ด้วยนะครับ ติดไฟไว้ให้ด้วย บางตัวก็ยังฟัก ฟักไข่อยู่ ตัวก็นี่อย่างนี้ก็ฟักไข่อยู่ครับ ฟักไข่อยู่ประมาณ สี่ห้า ตัวครับ ฟักไข่อยู่ บางตัวก็เลี้ยงลูกครับ หลังจากที่เราไปสวนผักมาแล้วเราก็อย่างเงี้ยครับ ต้องมาให้ข้าวไก่ทุกวันครับ มาดูไก่เราทุกวัน วิถีชาวบ้านครับ วิถีบ้านนอก ทำไร่ทำสวนแล้วก็อาจจะมีบางคนก็เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย บางคนก็เลี้ยงไก่เลี้ยงหมูอะไรเงี้ยครับ ไว้เป็นอาหาร ไว้เป็นอาหาร เหลือกินแล้วก็ขายครับ ขายเป็น ขายพ่อค้าแม่ค้าเขาก็จะมาซื้อเอานะครับ วิถีชาวบ้านครับ ทุกบ้านต้องมีไก่ครับ น้อยสุดที่จะไม่มีไก่ครับ น้อยสุดที่จะไม่เลี้ยงไก่ นอกจากคนที่มีพื้นที่แคบๆจริงๆครับ ก็จะไม่เลี้ยง แต่ส่วนบ้านบ้านไหนที่มีพื้นที่กว้างๆ เป็นสวนอย่างเงี้ยครับ ส่วนมากก็จะเลี้ยงเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูเลี้ยงวัวเลี้ยงควายครับ ไว้ส่งขายตลาดนะครับ ไว้ส่งขายตลาด ก็จะมีไฟไล่ยุงให้ด้วยนะครับ ไฟไล่ยุง แล้วก็จะเปิดไฟแสงสว่างให้ตลอดครับ ตลอดทั้งคืนครับ จะเปิดไฟทิ้งไว้ให้ทั้งคืน ก็จะมีกันขโมยด้วยครับ กันขโมยมาขโมยไก่ เพราะว่าก็บ้านนอกก็เศรษฐกิจแบบนี้นะครับ ก็ยังมีขโมยอยู่ ก็ยังมีขโมยอยู่ นี่อันนี้ก็ฟักมีลูกเห็นลูกแล้ว แต่เรายังไม่เอาลง เพราะว่าลูกเขายังไม่แข็งแรงนะครับ เอาไว้ให้ลูกเขาแข็งแรงก่อน แล้วเราค่อยเอาลงฟักออกมาเป็นตัวก่อนนะครับ เอชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำครับ โอเคครับ ฝากกดเพื่อนๆนะครับ ฝากกดติดตาม กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ ผมก็จะพยายามที่จะทำคลิปลงให้เพื่อนๆได้ดูได้ติดตามชีวิตของผมเองนะครับ ชีวิตบ้านนอกครับ ชีวิตบ้านนอกบ้านนอก ก็ไม่มีอะไรมากครับ ชีวิต วันวันหนึ่งก็อยู่กับสวนอยู่กับไร่ลำไยครับ สวนลำไย กลับมาเช้าเย็นก็จะมาดูไก่เราครับ เราว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคครับ ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ